รถเก๋งสีดำคันหนึ่งแล่นไปตามท้องถนนด้วยความเร็วปานกลาง มันถูกขับเคลื่อนโดยเด็กหนุ่มอายุ 19 ปีที่มีชื่อเล่นว่าวิน ภายในรถที่มีสมาชิกที่นั่งมาด้วยกันอีก3คน นั่นคือบอม โจ และแนน ที่เป็นเหล่าเพื่อนสนิทของวินนั่นเอง ทั้ง4คนกำลังเดินทางกลับบ้านของตน โดยเพิ่งขึ้นรถกลับออกมาจากปาร์ตี้งานวันเกิดของท็อป ซึ่งเป็นเพื่อนของอีกคนในกลุ่มหนึ่งของพวกเขา <coughs> เป็นเสียงของแนนที่กำลังสำลักน้ำดื่ม กินยังไงของเธอเนี่ยยายซุ่มซ่าม เริ่มหมดแล้ว บอมว่า แกไม่เคยสำลักน้ำหรือไง แนนสวนกลับไปทันควัน อะไรอะน้ำหกเหรอ เอาผ้านี้ไปเช็ด วินหยิบผ้าออกมาจากลิ้นชักหน้ารถก่อนจะโยนไปให้แนนที่นั่งอยู่ตรงเบาะหลังกับบอม เช็ดให้แห้งด้วยนะ เดี๋ยวแม่กูว่าก็ยิ่งห่วงรถอยู่ เออ รู้แล้วน่า แนนว่าพลางขับซับน้ำรอบๆตัวที่กระจายหกออกมาจากขวด กูปวดฉี่ว่ะไอวิน มึงจอดข้างทางหน่อยดิ เออ รถของวินค่อยๆเบี่ยงตัวชิดเข้าทางข้างทางตามคำขอของโจทันที ไม่ไหวแล้ว รอกูแป๊บนึงนะ โจว่าก่อนลงจากรถไป เด็กหนุ่มปลดซิปกางเกงของตัวเองลง ก่อนจะได้ระบายของเหลวที่อัดอั้นมานานออกไป หน้าตาของโจดูผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่เขาได้ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะที่โจกำลังรูดซิปกางเกงอยู่นั้น พลันสายตาของเขาก็ได้พบกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปจากเขาเพียงไม่ถึงกิโลเมตร ซึ่งบ้านร้างที่ตั้งอยู่กลางป่า น่ากลัวราวกับบ้านผีสิงไม่มีผิด และเพราะความน่ากลัวของมันที่เป็นต้นเหตุให้โจตัดสินใจเรียกเพื่อนทั้ง3คนให้ลงออกมาจากรถ เฮ้ยพวกมึง ลงมานี่หน่อยดีวะ จะให้กูไปดูช้างน้อยมึงหรือไง รีบฉี่แล้วรีบขึ้นมารถเถอะมึงอะ วินเอ่ยขึ้น เออพวกมึงลงมาเหอะ และแล้วทั้ง3คนก็ลงมาจากรถตามคำขอของโจเสียจนได้ อะไรวะไอ้โจ มีอะไร บอมถามขึ้น พวกมึงดูนู่น โจพูดพร้อมกับชี้มือไปที่บ้านร้างในป่า น่ากลัวว่ะ รีบไปกันเถอะ เป็นเสียงของแนน เดี๋ยวพวกมึงลืมไปแล้วเหรอว่าไอ้ทอมมันกำลังหา location ถ่ายหนังอยู่ กูว่าบ้านหลังนี้แหละเหมาะเลย มึงจะบ้าหรือโจ น่ากลัวจะตายห่า วินทวงขึ้น น่ากลัวตรงไหนวะ พวกเรามากันตั้ง4คน กูว่าผีควรกลัวพวกมึงมากกว่า จะค่ำแล้วนะเว้ย ถ้ากูกลับค่ำแม่กูด่าแน่ งั้นมึงมากับกูแป๊บเดียว ยังไม่ทันที่วินจะแย้งโจก็ลากแขนวินให้เดินตามไปด้วยทันทีทำให้ทั้งบอมและแนนต้องเดินตามไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ ทั้งสี่คนมาหยุดกันอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านร้าง ซึ่งมีลักษณะเป็นบ้านปูนสีขาวสองชั้น ที่สภาพดูเหมือนว่าจะร้างมาหลายปีแล้ว อีกทั้งประตูทางเข้ายังหลุดออกลงมา กองอยู่กับพื้น มีวัชพืชสีเขียวขึ้นรายล้อมรอบบ้านเต็มไปหมด โจหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป เขาเดินสำรวจไปทั่วบ้านอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดๆ ทั้งสิ้น ส่วนเพื่อนอีก3คนก็เดินตามเขามาติดๆเช่นกัน มือของโจเอื้อมไปเปิดสวิตช์ไฟบนผนังห้องทันทีที่เขาเห็นมัน และเป็นที่น่าตกใจสำหรับพวกเขาทั้ง4คนที่ไฟในห้องที่คาดว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นได้เปิดสว่างขึ้น ไฟติดได้ไงวะ อย่างนี้ก็ไม่ได้ร้างอะดิ โจว่า ประตูพังซะขนาดนั้นคงจะมีคนอยู่หรอก เป็นเสียงของแนน วินที่เดินอยู่ข้างๆโจนั้น เมื่อได้ย่างกรายเข้ามายังบ้านหลังนี้ เขากลับพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขาคิดไว้สักเท่าไหร่ เท่าที่วินสังเกตในบ้าน ยังคงมีเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งหลงเหลืออยู่บ้าง และในความคิดเขามันช่างดูโบราณ ไม่เข้ากับรูปทรงของบ้านหลังนี้เลยสักนิด โจกับวินพากันเดินไปสำรวจยังชั้นสองของบ้าน ส่วนบอมกับแนนเดินอยู่บริเวณชั้นล่าง หยิบจับสิ่งของเพื่อสำรวจไปมาจนลืมความกลัวก่อนที่จะเข้ามาในบ้านหลังนี้ไปจนหมดสิ้น ในตู้นี้มีอะไรด้วย แนนหยิบบางอย่างออกมาจากตู้ไม้ขนาดกลาง เมื่อนำมาวางบนโต๊ะกลางห้อง ก็พบว่าเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมบางอย่างที่ถูกห่อไว้ด้วยผ้าอีกที เมื่อกางผ้าออกถึงได้รู้ว่ามันคือเกมกระดาน และมีลูกเต๋าห่อมาด้วยอยู่หนึ่งลูก เกมเศรษฐีเหรอ บอมถาม เหมือนอยู่นะ แต่ไม่เห็นมีตัวเดินเลยล่ะ แนนพูด พลางสำรวจกระดานไปมา ก่อนจะไปสะดุดกับตัวอักษรที่ถูกเขียนไว้บนด้านหลังของกระดาน ทอยลูกเต๋าเพื่อทำนายโชคชะตา แค่เกมเด็กเล่นนา เมื่อบอมพูดจบ แนนก็ทอยลูกเต๋าที่อยู่ในมือทันที บอมงง ปนสงสัยเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่าแนนจะเชื่ออะไรแบบนี้ด้วย เลข4นะ แนนใช้นิ้วลากจากจุดเริ่มต้นบนกระดานไปหยุดที่ช่องที่4 มันเป็นรูปภาพที่มีลักษณะคล้ายเชือก ลายเส้นวาดด้วยหมึกสีดำที่ดูเหมือนจะคงทนกว่าสภาพบ้านหลังนี้เสียอีก นี่ฉันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ราวกับว่าเพิ่งได้สติกลับมา เธอส่ายหัวด้วยความฉงน เพราะเมื่อครู่ ราวกับว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทอยลูกเต๋า แต่ร่างกายของเธอมันขยับไปเอง ก็เธอเพิ่งทอยลูกเต๋าไปได้ยังไงล่ะอีบื้อ บอมว่าพร้อมกับหยิบลูกเต๋าขึ้นมาโชว์ให้แนนดู จากนั้นบอมก็เหมือนหลุดเข้าไปในภวังค์บางอย่าง เขาทอยลูกเต๋าที่อยู่ในมือลงบนกระดานจนแนนเองก็แปลกใจกับท่าทีที่เปลี่ยนไปกระทันหันของบอมเช่นกัน นายเองก็งมงายมันฉันนั่นแหละ เด็กสาวคิดในใจ เฮ้ยทำอะไรกันวะพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย โจที่เพิ่งลงมาจากชั้นบนเอ่ยถาม เกมกระดานนะดิ ไอ้แดนมันเจอจากในตู้อะบอมว่าก่อนจะมองไปยังลูกเต๋าที่ตัวเองทอย ปรากฏว่าเขาทอยได้เลข2ได้รูปบ่อน้ำ หมายความว่าอะไรวะ แนนที่ดูผลลัพธ์ให้กับบอม เกมอะไรวะ โจถามขึ้นอย่างสงสัย เมื่อเห็นท่าทีของบอมกับแนนที่ดูสนอกสนใจกับเกมกระดานที่วางอยู่ตรงโต๊ะตรงหน้า แล้วไอ้ลูกเต๋านี้มัน โจยังพูดไม่ทันจบประโยค ตัวเขาก็ทอยลูกเต๋าที่อยู่ในมือทันที ตัวเขาไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น แต่บางอย่างทำให้สั่งร่างกายของโจขยับไปเอง สุดท้ายมึงก็ทอย เป็นเสียงของบอม ได้เลข3ว่ะ แล้วมันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย ด้วยน้ำเสียงที่ดูสงสัยของแนน ทำให้บอมชะโงกหน้าเพื่อดูรูปบนกระดานอีกคน เหมือนรูปคนนอนคว่ำ บอมว่า มึงนี่ก็ช่างจินตนาการจริงๆ โจว่าเขาให้ พวกมึงกลับกันเถอะ วินที่เพิ่งเข้ามาในห้องเอ่ยขึ้น จะค่ำแล้ว เดี๋ยวแม่กูด่า เออ ไอ้พวกนี้ชวนกูเล่นอะไรปัญญาอ่อนก็ไม่รู้ กูจับมือมึงเล่นหรือไงไอ้นี่ บอมว่าเข้าให้โจ หลังจากบทสนทนาจบลง ทุกคนพากันเดินออกจากบ้านร้างไปยังรถที่จอดอยู่ข้างทาง โดยมีเป้าหมายเพื่อกลับบ้านกันนั่นเอง และแล้วโจก็ได้รูป location สำหรับถ่ายหนังสมใจหวัง แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือมีบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ในบ้านร้าง ตั้งแต่ที่พวกเขาย่างกรายเข้ามา และขณะที่พวกเขากำลังเดินจากไป พวกมันก็ยังคงจ้องมองพวกเขาอยู่เช่นกัน 3 วันถัดมา เวลา 8 โมงเช้า มีอะไรกินบ้างอะแม่ วินเดินไปที่ครัวก่อนจะเปิดตู้เย็นเพื่อหาของกิน แม่ทำกับข้าวอยู่บนโต๊ะนู่น แม่ทำไว้ให้หมดแล้ว หู จะกินหมดไหมเนี่ย เด็กหนุ่มพูดพลางสอดส่องกับข้าวแต่ละอย่างที่วางอยู่บนโต๊ะ หมดอยู่แล้ว แม่ทำกับข้าวอร่อย วาวาจะกินให้หมดเลย เป็นเสียงน้องสาวของวินที่ยืนอยู่ข้างๆแม่ของเขา เพลาๆบ้างเถอะเรา กินจนเป็นหมูตอนอยู่แล้วนะ วินแซวน้องสาวตัวเองก่อนจะขยี้หัวด้วยความเอ็นดู ในขณะที่วินกำลังเดินไปตักข้าวอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงของเขาก็ได้ดังขึ้น บนหน้าจอโชว์ว่าเป็นแนนที่เป็นคนโทรมาทำให้วินกดรับทันที ว่าไง แม่ไอ้บอมมันตายแล้วนะ แนนพูดด้วยน้ำเสียงปนสะอื้น ฮะมึงอำกูเล่นหรือเปล่าเนี่ยเอาดีๆ ก็ไม่ได้อำมันตกบ่อน้ำมาหลังบ้านมันตายตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านมันแม่มาหากูหน่อย เออกูไปเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากที่วินกดวางสายเด็กหนุ่มก็หน้าซีดลงทันทีเขาไม่อยากจะเชื่อว่าเพื่อนของเขาจะไปเร็วขนาดนี้ตกบ่อน้ำตายตกได้อย่างไรเกิดคำถามขึ้นในใจของเขาเต็มไปหมด แม่ผมยืมรถหน่อยนะ วินพูดขณะที่รีบร้อนไปหยิบกุญแจรถ จะรีบไปไหนล่ะไม่กินข้าวเช้าก่อนหรอ ไอ้บอมมันตายแล้วแม่ผมจะไปบ้านมัน หาได้ยังไงประภาผู้เป็นแม่ของวินก็ตกใจไม่แพ้กันงั้นแม่ไปด้วยให้ตายสิยังเด็กอยู่แท้ๆไปไปรีบไปหยิบกุญแจรถมา จากนั้นสองแม่ลูกก็ตรงดิ่งไปยังบ้านของบอมทันทีโดยประภาไม่ลืมที่จะฝากวาวาสาวน้อย8 ขวบไว้กับแม่บ้านของตน เมื่อมาถึงยังบ้านของบอมปรากฏว่าโจและนายมารออยู่ก่อนแล้วเด็กหนุ่มจึงตรงดิ่งไปหาเหล่าเพื่อนสนิททันที ไอ้ท็อปรู้หรือยังวินถาม ยังเลยแนนตอบด้วยดวงตาที่บวมกำ จากการร้องไห้ มันตกไปได้ยังไงวะ โจยังคงสงสัยกับการตายของบอมไม่ต่างจากวิน คนอย่างมันคงไม่เมาจนเดินไปตกบ่อน้ำแน่ๆ วินออกความเห็น หลังจากที่วินและเหล่าเพื่อนสนิทพูดคุยกันศพของบอมก็ถูกเคลื่อนย้ายออกมาจากบริเวณจุดเกิดเหตุก่อนจะถูกนำส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำการชันสูตรศพต่อไป แม่ ไอ้บอมบอกว่าเมื่อคืนมันออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกตอน 3 ทุ่มครึ่ง แล้วแม่ก็ไม่เห็นมันอีกเลยมาเห็นอีกทีตอน 6 โมงเช้าตอนที่มันเป็นศพไปแล้ว โจว่า วินสังเกตท่าทีของแนน ถึงแม้ทุกคนในกลุ่มจะรู้ว่าบอมเป็นคู่กัดกันตลอดกาลของเธอแต่วินก็สัมผัสได้ว่าการตายของบอมทำให้แนนเสียใจมากแค่ไหน เจอกันที่งานศพนะไอ้บอมนะ กูต้องรีบไปทำธุระให้พ่อกูต่อ โจพูดขึ้นก่อนจะเดินไปตบไหล่แนนเบาๆทั้งสองทีเพื่อให้กำลังใจ กูไปละ วินกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก เขายังคงติดใจกับการตายของบอมอยู่มันทำให้เขารู้สึกเศร้าหมองอย่างบอกไม่ถูกมันกระทันหันเกินไปจริงๆกับเพื่อนที่รู้จักกันมามากกว่า6 ปีที่มาต้องตายจากกัน ชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่นอนจริงๆวินได้ยินเสียงแม่ของเขาที่กำลังคุยกับพ่ออยู่ในห้องรับแขกของบ้านในขณะที่เขากำลังเดินขึ้นบันไดไปยังห้องนอนของตัวเอง วินกดโทรศัพท์เพื่อโทรหาท็อปปรากฏว่าท็อปเองก็รู้เรื่องที่บอมตายจากปากของโจแล้ว วินสัมผัสได้จากน้ำเสียงของท็อปว่าเขาเองคงไม่อยากเชื่อเช่นกันว่าบอมจะไปเร็วขนาดนี้ พรุ่งนี้กูว่ากูจะไปช่วยงานมันมึงมาตอนไหนก็โทรหากูนะ วินว่า เดี๋ยวกูถึงแล้วโทรไปหา สิ้นเสียงของท็อปสายก็ถูกตัดไป หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ วินขึ้นไปยังห้องนอนของตัวเองอีกครั้ง จนเผลอหลับไป อาจจะเพราะเรื่องราวที่เจอมาในวันนี้ทำให้เขาดูเพลียมากกว่าทุกวัน และเมื่อวินลืมตาขึ้นมา หน้าจอโทรศัพท์ของเขาก็บ่งบอกว่าเป็นเวลา 3:50 น.แล้ว และเมื่อกวาดสายตาไปยังหน้าจอแจ้งเตือนของโทรศัพท์ก็พบว่ามีสายที่ไม่ได้รับ3สายและข้อความยังไม่ได้อ่านส่งมาจากท็อปหลายสิบข้อความ ไอ้วิน มึงออกมาปากซอยเดี๋ยวนี้เลย เป็นข้อความแรกที่ท็อปส่งมาให้เขา ไอ้โจมันกำลังจะกระโดดตึก ทันทีที่วินอ่านบรรทัดที่2จบ ตัวเขาเองก็กระโจนออกจากที่นอน แล้วรีบตรงหนีไปยังรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้านทันที แล้วจึงขับออกไปด้วยความรวดเร็ว ทำบ้าอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้โจ วินคิดในใจ ทันทีที่รถมอเตอร์ไซค์ของวินมาจอดอยู่บริเวณหน้าปากซอยบ้านของเขา เด็กหนุ่มก็ได้พบกับกลุ่มคนหลายสิบคนกำลังยืนจ้องมองขึ้นไปยังบนดาดฟ้าของตึกแห่งหนึ่งด้วยความตกใจ และเมื่อวินมองตามขึ้นไป เขาก็ได้พบกับร่างร่างหนึ่งที่ดูคล้ายโจไม่มีผิดเพี้ยน ไอ้วิน มึงมาได้สักที เป็นเสียงของท็อปที่เพิ่งวิ่งมาหาวิน มีใครขึ้นไปช่วยมันยัง มันล็อกประตูชั้นบนสุด เขากำลังงัดกันอยู่ ในขณะที่วินกับท็อปคุยกัน จู่ๆเสียงกรีดร้องของคนบริเวณหน้าตึกก็ดังขึ้น ตุ๊บ และแล้วร่างของโจก็หล่นลงมาบนพื้น สร้างความตกตะลึงให้แก่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เลือดจากร่างกายของโจไหลนองเต็มพื้น ความสูงจาก6ตึก6ชั้น ทำให้ร่างกายของเขาบิดงอจนผิดรูปด้วยท่านอนคว่ำ ใบหน้าแนบติดไปกับพื้น ทั้งท็อปและวินต่างก็ช็อกกับภาพที่เห็นไม่ต่างกัน พวกเขาสูญเสียเพื่อนสนิทไปแล้ว2คนในวันเดียว ไอ้โจมันวิ่งลงมา กูเห็นกับตา เป็นเสียงร้องไห้ของแนน กูว่ารายต่อไปต้องเป็นกูแน่ๆ แนนที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าสิ่งที่ตัวเองเห็นให้เพื่อนสนิทอีก2คนฟัง ได้ออกไปอะไรวะ กูงงไปหมดแล้ว วินเอ่ยขึ้น ก็วันนั้นที่กลับจากบ้านไอ้ท็อปแล้วพวกมึงแวะลงบ้านร้างกัน วันนั้นกูเจอเกมกระดานกูเอามาเล่นกัน ไอ้บอมมันทอยลูกเต๋าได้รูปบ่อน้ำแล้วมันก็ตายเพราะบ่อน้ำ กูไม่น่าหยิบออกมาเลย แนนพูดพร้อมกับร้องไห้ไปด้วย มันทอยในเลข2จากนั้น2วันมันก็ตาย ส่วนไอ้เจ้าทอยในเลข3มึงคิดดูว่าถ้าไม่ใช่เพราะกระดานนั้นทำไมเพื่อนเราถึงตายติดๆกันอย่างนี้วะ ไอ้โจทอยในรูปอะไร วินถามด้วยความสงสัย กูก็ดูไม่ค่อยออกหรอก แต่บอมมันเห็นเป็นรูปคนนอนคว่ำ พูดเสร็จแนนก็เอื้อมมือไปกุมมือของวินแน่น กูทอยได้เลข4พรุ่งนี้กูต้องตายแน่ๆมึงต้องช่วยกูนะ เออมึงใจเย็นๆก่อน งั้นมึงไปนอนบ้านกู เรามาช่วยกันคิดหาทางออกกัน วินเสนอ ไอ้ท็อปมึงด้วย ระหว่างนี้มึงกับกูช่วยกันดูแลไอ้แนนไปก่อน เออ ว่าแต่พวกมึงคุยเรื่องอะไรกัน บ้านร้างอะไร ทำไมกูไม่รู้เรื่อง ท็อปถามด้วยความงุนงง ไว้พวกกูค่อยอธิบายให้มึงฟังละกัน วินว่า วันถัดมา แนนเก็บเสื้อผ้ามาอยู่บ้านของวิน วินบอกแม่ของเขาว่าแนนกำลังมีปัญหา จึงมาขออาศัยอยู่ที่บ้านของเขาสักพัก ซึ่งแม่ของวินก็ไม่ได้ขัดอะไร เพราะรู้ดีว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้ว บวกกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เพื่อนของพวกเขาตายไปสองคน คงเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากพอสมควร วันนี้มึงนอนห้องกูไปก่อนก็ได้ กูจะไปช่วยงานไอ้บอมมัน วินเอ่ย ขณะที่พาแนนมายังห้องของตน มึงอยู่กับกูไม่ได้หรอวะ กูกลัวจริงๆนะ พ่อแม่กูอยู่ด้วยทั้งสองคน ไม่มีใครทำอะไรมึงได้หรอก เดี๋ยวเย็นๆกูก็กลับแล้ว อ่ะ แล้วก็นี่ วินหยิบสร้อยพระที่แขวนไว้หัวเตียงมาคล้องให้กับแนน สร้อยพระเส้นนี้ก่อนตาย ยายกูให้ไว้ มึงเอาไปใส่ก่อน มึงรีบกลับมาแล้วนะ กูรออยู่ในห้องมึงนี่แหละ เออ เดี๋ยววามาอยู่เป็นเพื่อนด้วยละกัน พูดจบวินก็เดินจากห้องไป ทำให้ภายในห้องของเขาเหลือเพียงแค่แนนคนเดียว เด็กสาวรู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย อย่างน้อยเธอก็มีพ่อแม่และน้องสาวของวินอยู่เป็นเพื่อน ปกติแล้วเธอต้องอยู่บ้านคนเดียวบ่อยๆ เพราะพ่อกับแม่ของเธอไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเท่าไหร่นัก เนื่องจากหน้าที่การงานของพวกเขา เธอมองไปยังรอบๆห้องของวิน แต่ก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไร สิ่งที่เด็กสาวทำได้ตอนนี้ก็คือหมกตัวอยู่ในห้องของวินและเลื่อนดูโทรศัพท์ของตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อรอเพื่อนสนิทอย่างวินกลับมา ใจจริงเธออยากไปช่วยร่วมงานศพของบอม แต่เธอเองก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเธอเช่นกัน มันอาจจะเกิดขึ้นกับเธอตอนไหนก็ได้ เหมือน อย่างกับที่บอมกับโจโดน เวลาล่วงเลยไปจนถึงบ่ายสาม วินกลับเข้ามาในบ้านพร้อมกันกับท็อป ทั้งสองคนอยู่ในชุดสีดำด้วยกันทั้งคู่ นอนขดเป็นหนอนเลยแฮะ ท็อปเอ่ยขึ้น เมื่อเดินเข้ามายังห้องนอนของวินที่มีแนนนอนซุกตัวอยู่ในใต้ผ้าห่ม มากันแล้วหรอ งานเป็นไงบ้าง แนนถามขึ้น คนมากันเยอะเลยล่ะ ส่วนไอ้โจยังรอชันสูตรศพอยู่ เป็นเสียงของวิน แล้วเจออะไรบ้างไหม ไอ้วินเล่าให้กูฟังหมดแล้ว ท็อปเอ่ยถามแนน ไม่อะ แต่ก็ยังกลัวอยู่ดี บ้านที่พวกมึงไปกันอะมันร้างมานานแล้วนะ กูผ่านถนนเส้นนั้นอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกัน พวกมึงคิดยังไงถึงลงไปกันวะ ท็อปว่า ก็ไอ้โจมันอยากได้ location ไปเสนอมึงนั่นแหละ เลยลงไปดูกัน เป็นเสียงของวิน ขนาดคนที่ไม่เคยกลัวอย่างกูยังไม่กล้าเข้าไปเลย เขาว่าเจ้าของบ้านเป็นพวกเล่นของไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก ท็อปเล่าให้วินและแนนฟัง ถ้าพวกกูรู้ก็คงไม่เข้าไปกันตั้งแต่แรก วินว่า บางทีไอ้บอมกับไอ้โจตายอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกันกับบ้านหลังนั้นเลยก็ได้ ก่อนไอ้โจตายมันก็เครียดเรื่องพ่อมันอยู่ด้วย แต่มันจะไม่บังเอิญไปหน่อยหรอวะ กูเห็นกับตาเลยนะ สาเหตุที่พวกมันตายอยู่ตรงรูป บนกระดานที่พวกมันห่อได้ไม่มีผิดเลยอะ เป็นเสียงของแนนที่ทวงขึ้น มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ มึงอย่าคิดมากเลย เอา คืนนี้ให้ผ่านไปก่อน ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมึงก็คงกังวลไปเอง คืนนี้มึงนอนกับกูนี่แหละ วินพยายามพูดให้แนนสบายใจมากขึ้น งั้นกูกลับก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมารับไปงานไอ้บอม ทับว่า ขับรถดีๆละมึง เป็นเสียงของวิน ตกดึกแนนอาบน้ำตั้งแต่หัวค่ำ วินและแนนตกลงกันว่าแนนเป็นคนนอนบนเตียง ส่วนวินนอนข้างๆเตียงของแนน โดยนำผ้าปูที่นอนมายัง มาปูบนพื้นด้านล่าง งั้นกูไปอาบน้ำก่อนนะ วินว่า อืม ขณะนี้เป็นเวลา สามทุ่ม 35 นาที แนนอยู่ในชุดกางเกงวอร์มและเสื้อตัวใหญ่สีขาว เด็กสาวกำลังหวีผมที่ยาวสลวยของตัวเอง พร้อมกับจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนที่เริ่มตกเมื่อตอน 2 ทุ่ม เริ่มเทกระหน่ำลงมาเรื่อยๆ จนทำให้บรรยากาศรอบตัวของเธอเย็นชื้นขึ้น จนแนนเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่มาสัมผัสกับผิวของเธอ แวบแรกที่สายตาของแนนเหลือบไปมองยังกระจกแต่งตัวที่วางอยู่ในห้อง เธอก็เห็นบางอย่างที่มีลักษณะเป็นเงาสีดำอยู่ด้านหลังของเธอ แนนหันควับไปดูอย่างทันควัน แต่ก็ไร้ซึ่งวี่แววสิ่งมีชีวิตใดๆ แต่เมื่อเธอหันกลับมาอีกครั้ง ใบหน้าของเธอก็ปะทะกับเข้ากับร่างสีดำร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอทันที เด็กสาวไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามกรีดร้องเพื่อขอความช่วยเหลืออยู่ก็ตาม เงาสีดำค่อยๆแนบชิดกับร่างของเด็กสาว ก่อนที่มันจะประสานเป็นหนึ่งเดียวกันกับเธอในที่สุด ร่างของนายถูกครอบงำโดยบางอย่าง เธอไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ เชือกเส้นยาวที่อยู่ในกางเกงวอร์มของเธอถูกดึงออกมา เด็กสาวนำมันไปผูกกับลูกบิดประตูในห้องนอน ก่อนจะผูกเชือกเป็นปม แล้วนำไปคล้องคอของเธอเอง เด็กสาวนั่งลง ขณะเดียวกันเชือกที่คล้องอยู่ที่คอ ก็เริ่มรัดตึงลำคอของเธอขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของแนนตอบสนองโดยการดิ้นพลั่นโดยอัตโนมัติ 30 วินาที ถัดมาเด็กสาวก็เริ่มหมดสติลง จากนั้นไม่นานเธอก็สิ้นใจไปในที่สุด 10 นาทีต่อมา วินที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ก็ได้ขึ้นมายังห้องนอนของตัวเอง เขาบิดลูกบิดประตูเพื่อเปิดประตูห้องแต่ก็เหมือนมีบางอย่างดันประตูเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือร่างไร้วิญญาณของแนนนั่นเอง ไอ้แนน เปิดประตูดิ ไร้เสียงตอบรับจากแนน เฮ้ย มึงเป็นไรหรือเปล่า สีหน้าและน้ำเสียงของวินเริ่มเป็นกังวล ก่อนที่เขาจะตัดสินใจบิดลูกบิดประตูและผลักเข้าไปอย่างแรง ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก วินไม่เห็นวี่แววของแนนที่อยู่บนเตียง แต่เมื่อสายตาของเขากวาดไปรอบๆห้อง ก็พบกับขาของแนนที่โผล่พ้นซอกประตูออกมา วินดึงประตูให้กางออก พบกับร่างของแนนที่ผูกคอไว้กับลูกบิดประตูห้องของเขา ขาของเด็กหนุ่มอ่อนแรง จนล้มลงบนพื้นด้วยความรู้สึกช็อกกับภาพตรงหน้า แล้วเขาก็ได้รู้ความจริงสองข้อ นั่นก็คือ ข้อแรก เรื่องที่แนนพูดเป็นความจริง ข้อที่สอง พระที่ห้อยอยู่ในคอของแนนช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย และดูเหมือนว่าการที่เขาเสียเพื่อนสนิท3คนไปในเวลาไล่เลี่ยกัน จะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญเสียแล้ว แต่เป็นเพราะกระดานประหลาดนั่นที่เพื่อนของพวกเขาไม่ควรไปแตะต้องมันตั้งแต่แรก